สวัสดีครับ FC นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้ต้นไม้ใหม่มา2ต้นนะครับ ก็มีน้องสาวคนสวยนะครับ ให้น้องเมดูซ่ามา2ต้นนะครับ สวยน่ารักดี นี่ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆดีกว่านะ นี่ครับนีโอเมดูซ่า ดูแบบนี้ดีกว่า น่ารักดีเนาะ ฟอร์มเล็กๆนะครับเมดูซ่า นะครับก็เอาเมดูซ่าไว้ข้างๆเสือละกันนะครับ ก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ รอให้เขาสวยงาม ขอบคุณเจ้าของต้นไม้นะครับที่น่ารัก